สวัสดีค่ะฝนตก
จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไล
เบิกบานกัน
น์
<laughs> สวัสดีค่ะ
แบบเรามาขายของ
ออนไลน์
ไลน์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 
เปิด Facebook ไลฟ์ก็ขายกันทันที
ไลน์กันหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
สินค้าดีๆเข้ามาใน confirm
รีบเข้ามาแชร์รีบเข้ามาแชร์รีบเข้ามาแชร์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 
แชร์รีบแชร์
เรามีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังให้ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชร์รีบเข้ามาแชร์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 
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ โค้ชเจ้ยมาแบ่งปัน
มีของมา
กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด
หอมแก้มเป็นของ
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่13แล้วเนาะ
หอมแก้ม
ลำโพงแตก <laughs> สวัสดีค่ะ
กดไลค์มาด้วยให้หอม
เฮ้ย <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน ฝนตกลิ้นแล้วบัดนี้ มันเอียนแล้ว เบิกบานก่อน <laughs> หมู่บ้านนี่เหงานอนเนาะพี่น้องเอ้ย เพลงที่เขาฟังก็มีผลเด้พี่น้องเนาะเอาละเอาละหอมปากหอมคอ <laughs> นั่นหมดก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการมื้อนี้โค้ชเจมาแบ่งปันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะบทเรียนคำสอนของครูสิตาพี่น้องวันที่21เนาะโปรแกรมจิตทะลุความรวยโอ้ย21มื้อว่าผิดโทษที่พี่น้อง21วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยในวันที่13เนาะมื้อนี้หัวข้อคือว่าอนุญาตตัวเอง เปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนอารมณ์และชีวิตเปลี่ยนมื้อนี้คือหัวข้อพี่น้อง ไปได้ปะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยโค้ชเจอสีเขาแล้วการที่เราเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนอารมณ์ได้นั้นก็คือเราต้องหยุด2อย่างอ่ะ2สิ่งที่เราต้องหยุดก็คือสิ่งแรกเนาะให้เรา งดดูหนังละครน้ำเน่าพี่น้อง ถ้าเราอยากสิเปลี่ยนผลลัพธ์แล้วเราก็ต้อง งด2อย่างนี้ก็คือว่าเลิกงดดูหนังละครน้ำเน่าเนาะพี่น้องเนาะอะไรที่เราดูอะไรที่เรารู้สึกเนี่ยมันคืออนาคตของเราพี่น้องคือว่าหลายคนคือว่าแบบคนก็เคยเบิ่งนะเมื่อก่อนชอบดูหนัง <laughs> โอ้ยหนังแบบ เบิ่งจนตาเปียกตาแฉะพี่น้องซีรีส์เกาหลีมาคัก <laughs> นั่นแหละอะไรเพราะมื้อนี้เขาได้รู้เนาะว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพิ่นบอกว่าอะไรที่เราดูอะไรที่เรารู้สึกนั้นน่ะมันคืออนาคตของเรา มันคืออนาคตของเราพี่น้องเมื่อเราดูหนังละครน้ำเน่า ข่าวลบๆสังเกตเบิ่งพี่น้องเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาอ่ะ มันคือละครที่เฮาเบิ่งบ่ให้สังเกตเบิ่งเนาะอันนี้มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เด้พี่น้องเป็นกฎวิทยาศาสตร์เวลาเฮาเบิ่งตลกจังซี่มันม่วนอยู่แต่ว่ามันสร้างความสุขให้เราแต่มันไม่ได้ทำให้เรารวยแต่ถ้าเราดูครูสิตามันมีความสุขแล้วมันสามารถทำให้เรารวยได้ <laughs> แค่เราเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของเราเนาะ คือว่าสิ่งที่เราต้องงดในข้อแรกก็คือ ไม่ให้คือเราไม่ต้องให้เราเลิกดูอะ เลิกดูได้ยิ่งดีถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เลิกดูหนังละครน้ำเน่าพี่น้อง ถ้าเราเพราะอย่างว่าตีเวลาที่เราดูสิ่งที่เราดูสิ่งที่เรารู้สึกมันคืออนาคตของเราเนาะเวลา มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านิวรอนในสมองเฮาเนี่ย ที่มันสิมีประจุไฟฟ้าพี่น้องให้ไปเบิ่งถ้าผู้ใดอยากแบบว่า ถ้าอยากเข้าใจแบบให้เราเข้าไปดูคลิปนิวรอนใน YouTube ก็ได้พิมพ์คำว่านิวรอนพี่น้องพวกเจ้าสิรู้ว่าการทดสอบวิทยาศาสตร์เขาทดสอบ นิวรอนในสมองของมนุษย์นะ คนจนเป็นอย่างคือจังจนคนรวยทำไมเขาถึงรวยและคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาต้องประสบความสำเร็จซ้ำๆซ้ำๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็สิบ่ประสบความสำเร็จตลอดอ่ะพี่น้องนั่นแหละให้พี่น้องไปเบิ่งพี่น้องสิได้ตื่นรู้พี่น้องสิเข้าใจแล้วเนาะมันเป็นจังซี่จังซี่เนาะถ้าบ่เข้าใจก็คือว่าณตอนนี้ว่านิวรอนมันคือหยังอิหยังจังซี่นะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันเป็นอีหยังที่คือว่าแบบว่าที่ข่อยออกมาเว้าคือโค้ชเจ้ยออกมาเว้าจังซี่บางคนก็อาจสิอยากรู้เนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่นำกันมาหลายมื้อแหละแม่นบ่ เพราะว่าเฮาสิ่งที่เฮาเบิ่งหนังละครน้ำเน่าพี่น้องเรื่องราวลบๆข่าวลบๆข่าวอย่างจังซี่ นิวรอนในสมองของเราอ่ะมันสิมีประจุไฟฟ้าพี่น้องนั่นล่ะเรื่องที่เฮาคือมันสิดึงดูดอ่ะประจุไฟฟ้าในสมองของเฮามันสิดึงดูดมันสิจับกันเอาเรื่องราวลบๆที่เฮาเสพเข้าไปเนี่ยนะ มันสิจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วมันก็สิดึงดูดเรื่องราวลบๆนั้นมาให้เฮาให้มันเกิดขึ้นกับเฮาพี่น้อง มันสิเกิดขึ้นกับเฮา คือมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะนั่นแหละสิ่งที่เราดูสิ่งที่เรามีอารมณ์และความรู้สึกอะพี่น้องตราบใดที่เฮายังเบิ่งหนังละครน้ำเน่าอยู่ฟังข่าวลบๆอยู่อะ มันฟังข่าวลบๆอยู่ ก็คือว่าชีวิตเฮามันบ่เปลี่ยน นั่นล่ะคือข่าวเฮาเบิ่งหนังละครน้ำเน่าชีวิตเฮาก็สิเป็นจั่งซั้นแม่นบ่ เบิ่งข่าวลบๆชีวิตเฮาก็สิเป็นจั่งซั้นมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่านิวรอนในสมองเฮามันได้ มันก็ดึงดูดเรื่องราวที่เฮาเบิ่งเรื่องราวที่เฮาเสพเนาะ บ่ต้องไปเบิ่งอิหยังก็คือว่า ให้หยุดอะถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตถ้าบ่อยากเปลี่ยนก็เบิ่งต่อไปอันนี้เฮาก็บังคับไผบ่ได้เนาะชีวิตไผชีวิตมันเนาะพี่น้องแต่ว่าโค้ชเจ้ยออกมาแบ่งปันเนาะมันเป็นเรื่องราวดีๆเอ้ยถ้าเราขนาดเราได้ยินนะเฮ้ย มันเป็นจริงว่ะ โค้ชเจ้ยกันได้นี่เอ้ยถ้าเราได้ออกมาแบ่งปันให้ทุกคนแบบเขาได้รู้จัก กับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะพี่น้องได้รู้จักกับครูสิตาเนาะเพิ่นเปลี่ยนชีวิตได้เพิ่นรวยเพิ่นรอดได้ผู้หญิงติดหนี้10 ล้าน เฮ้ยเหลือเงินติดตัว20 บาทแหมลุกขึ้นมารวยมารอดแบบมาปลดหนี้3 เดือน เดือนแรกเราก็มีเงินล้านแล้วนะที่เรารู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะพี่น้องเนาะแล้วที่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยแล้วไปที่นี่เฮ้ยติดหนี้10 ล้าน เหลือเงินติดตัว20 บาทเป็นบ่3 เดือนปลดหนี้10 ล้านนอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเด้ดึงดูดพี่น้อง <laughs> ว่าผิดเอามาไปต่อกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด พอ5 เดือนแล้วก็ซื้อบ้านเงินสดแหม5 เดือนซื้อบ้านเงินสด6 เดือนซื้อบ้านหลังที่2พร้อมรถเบนซ์อีก2 คัน7 เดือนธุรกิจสู่100 ล้านเพราะว่าเราออกมาแบ่งปันเลยว่ากฎจักรวาลกฎแรงดูดน่ะเรารวยเราหลอดย้อนจากกฎดีแล้วเราออกมาส่งต่อพี่น้องแล้วเราเป็นคนที่จนอีหลี จนในตระกูลที่จนอีหลีอ่ะคือข่อยนะข่อยจบแค่ม.3 กับแม่นอยู่แต่ว่าข่อยคืออยากแบบ เขาก็อยากรวยเนาะในเขาก็สอแสวงหาแต่ว่าทุกคนน่ะที่เรียนกฎจักรวาลกฎแรงครูบาอาจารย์หลายๆท่านน่ะเพิ่นเป็นคนรวยมาโดยกำเนิดพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเขารวยอยู่แล้วอ่ะแต่ครูสิตาน่ะเป็น เอิ้นว่าไหนเป็นไอดอลเป็นต้นแบบของคนที่จนและรวยได้จริงๆอ่ะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเฮ็ดให้เขา สนใจอ่ะพี่น้องว่าเฮ้ยกฎอันนี้มันคืออย่างโค้ชเจก็เลยได้เข้ามา ฟังแล้วก็เปลี่ยนแปลงลงมือเฮ็ดเปลี่ยนอารมณ์เจ้าของจากที่เคยเบิ่งหนังฟังเพลงเศร้าๆพี่น้องกินเหล้าเมายาคือชีวิตนี่ โอ้ เนาะบ่แม่นขายเจ้าของพี่น้อง เรื่องลบๆโค้ชเจก็ผ่านมาคือกันบ่ต้องห่วงเลยแม่นบ่แต่เราได้ตื่นรู้ก็ได้รู้จักครูสิตาเนี่ยเฮ้ยเราเป็นคนดีอ่ะ เราชอบทำบุญเราเป็นคนจิตใจดีนะแต่คือโมโหหลายพี่น้องไปเฮ็ดบุญอยู่แต่เราไม่เปลี่ยนอารมณ์ของเราอ่ะเขาก็เลยได้ตื่นรู้ว่าเอ้ย ครูสิตาเราสอนในทางที่ดีเขาได้ตื่นรู้เขาได้เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองเนาะเปลี่ยนความคิดเจ้าของให้คิดดีคิดบวกให้รู้สึกคือให้เขามีความสุขกับเจ้าของแล้วก็ฮักเจ้าของอ่ะพี่น้อง ฝนตกได้ยินมาเนาะพี่น้อง นั่นแหละแล้วก็เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากแบ่งปันอ่ะเราอยากแค่ให้ทุกคนได้รู้จักกับครูสิตาได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอ่ะเฮ้ยมันแบบ แล้วมันเฮ้ยคนที่จนๆอ่ะมันรวยได้อ่ะแค่เขาเปลี่ยนอารมณ์และเปลี่ยนความรู้สึกอ่ะ พี่น้องเนาะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์หน่อยคนที่สิได้รู้คันคนที่เขามาเบิ่งโค้ชเจ้ยเนาะเพิ่นก็เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วเนาะ บ่แม่นเรื่องแบบ คือถ้าคนคุยตาบอกนะถ้าบ่เบิดเวรเบิดกรรมเนี่ยก็สิฟังกันบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนมันเพียงแค่ 10% เท่านั้นที่รู้ของโลกใบนี้คิดเบิ่งเอา แต่พวก นั่นล่ะก็คือว่าอยากแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะและสิ่งที่สองอ่ะสิ่งแรกที่เขาที่ควรเลิกถ้าเขาอยากจะมีแบบว่าเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนอารมณ์ของเขาเป็นบ่เขาอยากประสบความสำเร็จเขาต้องเลิกดูหนังละครน้ำนั่งฟังข่าวลบๆพี่น้องเขาเลิกเลย สิ่งแรกแล้วบ่สิ่งที่สองให้เขาเลิกฟังเพลงลบๆพี่น้องฟังเพลงลบๆคืออย่างว่าติ เพลงมันกะมันม่วนซุเพลงนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพลงที่มันมีเนื้อหาลบๆก็คือว่าแบบ เพลง ที่มีภาษาแบบว่าพลังงานจนราชาเงินผ่อนที่เขาฟังเพลงอกหักรักคุดอกหัก อะไรอย่างนะเป็นเมียเก็บอย่างเป็นเมียน้อยเสียเข้าใจบ่ เขาฟังเพลงเมียเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยเขาร้องเขาก็มีอารมณ์ด้วยมันน่ะนั่นแหละเพลงที่เราฟังอ่ะ เพลงที่เราฟังอ่ะคือเพลงมันทำให้เราเกิดอารมณ์พี่น้องมันเกิดมีอารมณ์แบบว่า มีน้ำหูน้ำตามีเศร้ามีน้ำตาคลอคือแบบมันอารมณ์ของเขาแบบว่าเวลาเขาฟังเพลงเนาะมันสิมีอารมณ์คล้ายๆเขาเล่น music เอง <laughs> ยังเพลงเศร้าพี่น้องข่อยเว้าไว้บ่ข่อยกับมันคือกันข่อยกันว่าแบบว่ามันตื่นเต้นนะ มันสั่นคือกันเด้มันบ่ได้ย้านนะพี่น้องแต่ว่ามันแบบมันบ่รู้คือกันว่ามันคืออีหยังแต่ว่า มันแบบ <laughs> นั่นแหละเพลงที่เราฟังเนี่ยพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เราเกิดอารมณ์เกิดถ้าเพลงในด้านลบมันก็สิเศร้าๆมันก็สิเฮ็ดให้เราแบบมีน้ำหูน้ำตาแม่นบ่มีความรู้สึกเศร้า คล้ายๆเราเล่น music เองอะสังเกตเบิ่งถ้าบ่เนาะแล้วถ้าเราฟังข่าวลบๆอะเราก็สิรู้สึกแบบว่า บ่รู้อะมันคือมันดึงดูดอะพี่น้องนั่นล่ะ ถ้าบ่เชื่อเนาะก็เบิ่งต่อไปถ้าเขาแบบว่าเราก็เนาะชีวิตไผชีวิตมันเนาะพี่น้องแต่ว่าโค้ชจะอยากออกมาแบ่งปันเนาะถ้าเราฟังถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เลิกถ้าไปฟังเพลงจนก็มันก็สิจนน่ะขนาด มันก็สิคือมันสิดึงดูดเรื่องราวจนๆมาให้เราราชาเงินผ่อนมันฟังแล้วมันก็สิแบบเฮ้ยมึงผ่อนตลอดอะเข้าใจบ่นี่คือกฎวิทยาศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ โค้ชจะอยากออกมาแบ่งปัน บ่ได้แบบว่าต้องเอ้ยต้องมาฟังต้องมาเชียร์ข่อยนะมันคือเนาะถ้าคนเฮามันบ่มืดแปดด้านหรือว่าถึงที่ดีๆมันสิบ่เสาะแสวงหาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะสิ่งที่สองของเฮาที่เฮาก็ควรสิแบบว่างดเลิกอะถ้าอยากนี่ก็คือว่า เลิกฟังเพลงลบๆพี่น้องฟังเพลงที่มันแบบว่าเฮ้ยรวยๆชีวิตดีๆของหญิงอะหญิงลีเห็นบ่ คือครูสิตาเลาสิมักเด้เพราะว่าเลาสิบอกเนาะเลาสิมักร้องเพลงอิหยังนะชีวิตดีๆหยังนะมีเงินทองให้พอใช้จ่ายอิหยังเลาสิร้องแบบนี้มันคือมันเพลงดีอะเพลงนี้อะ แต่ว่าข้อยอะสิฟังเพลงครูสิตารวยบ้าแล้วรวยอะคือเอ้ยข้อยก็สิมาเปลี่ยนฟังเพลงแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฟังคือจากที่เราฟังเพลงเศร้าๆมันคือเราเปลี่ยนอะเราได้รู้แล้วว่าเฮ้ยเพลงที่กูฟังนี่มันเฮ็ดให้กูชีวิตมันคือมัน เราดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเอ้ยพอเราฟังเพลงเกี่ยวกับแบบว่ารวยๆเนาะ อ้าวฉันก็ฟังเพลงรวยแหละที่มันเฮ้ยมันเนื้อหามันแบบว่าทำนองมันแบบว่า ได้ยินบ่พี่น้องฝนตกแฮงๆได้ยินกันเนาะ เราก็จะฟังเพลงที่มันแบบว่าสื่อถึงความรวยอย่างเงี้ยนั่นแหละเรามันเป็นถ้าเราฟังแล้วมันดีต่อเราอ่ะเราจะฟัง ถ้าเราฟังแล้วมันไม่ได้นำพาชีวิตเราของเราให้มันดีขึ้นอ่ะข่อยก็สิบ่ฟังพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่างว่าที่มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะนั่นแหละและสิ่งที่เขาเลิกแล้วแบบนี้ปัจจุบันข้อต่อไปเด้พี่น้อง <laughs> มันก็ไปนำกันนั่นล่ะเนาะ เมื่อที่เขาเลิกทั้งสองอย่างนี้แล้วเลิกดู เลิกดูละครน้ำเน่าเนาะพี่น้อง เลิกฟังเพลงเอ้ยเลิกเบิ่งหนังละครน้ำเน่าข่าวลบๆแล้วเลิกฟังเพลงลบๆแล้วสิ่งสองอย่างนี้เขาเลิกไปแล้วแล้วทีนี้เราจะมาสร้างเริ่มสร้างความสุขพี่น้องคือสิ่งที่ผู้ติตาบอกก็คือว่าให้เขาอะสร้างสี่สุขพี่น้องสุขใจสุขใจสุขใจสุขจิตสุขจริตสุขอารมณ์คือสี่สิ่งสุขที่ครูสิตาเพิ่นได้เปลี่ยนชีวิตแล้วเพิ่นเลยสร้างผลลัพธ์ใหม่อ่ะ เพิ่นสุขในที่นี้ก็คือว่าเพิ่น มีแบบว่าเพิ่นสิเต้นเพิ่นสิลุกขึ้นมาเต้นแบบคือมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างของเพิ่นอ่ะเข้าใจว่าเอวเอิญนั่นอย่างของเราอ่ะเราสิเต้นแล้วเราก็สิร้องเพลงแบบ คือมันสร้างความสุขให้เจ้าของสร้างในหัวใจอ่ะ เนาะคือนี่เพิ่นนี่คือเป็นสิ่งที่เพิ่นถ่ายทอดเนาะพี่น้อง เมื่อเพิ่นเลิกเบิดแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนอารมณ์เจ้าของสร้างความสุขให้เจ้าของ บัดทีนี้พอสร้างความสุขแล้วบัดทีนี้เราบอกว่า ถ้าสร้างความสุขแล้วชีวิตของเฮามันเริ่มมีความสุขมันสิเริ่มมีสิ่งแบบว่า ศิลานีศิลานีคือหยังอ่ะไอเป็นแบบว่า มักฟังเรื่องราวเป็นที่ปรึกษาพี่น้องแบบ เขาสิมาเว้าว่าปรึกษาปัญหาชีวิตของเขาแบบ เขาจะศิลานีก็คือว่าอย่างว่าหนูก็บ่ได้เบิ่งหนังเรื่องนี้เนาะ เขาสิเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตกับเฮาแบบว่า เอามาอ้วกให้เฮาเขาเอิ้นว่าหยังวะ เรื่องแบบว่าเอ้ยแบบสมมุติเนาะแบบว่าไอ้หยังนะผัวกูมีเมียน้อยอิหยังซี้เขาก็สิมาเว้าเรื่องราวลบๆให้เราฟังแล้วเราก็เป็นที่ปรึกษานะนั่นล่ะคือว่าเฮ็ดให้ชีวิตของเราเฮ็ดให้เราบ่ไปคือบ่ประสบความสำเร็จชีวิตมันบ่เปลี่ยนพี่น้องถึงเราสิเลิกสองสิ่งนี้แล้วแล้วก็สร้างความสุขให้เจ้าของไปแล้วดิงๆดังๆเฮ็ดจั่งซี้แบบว่าเฮ้ยมันต้อง high energy มันต้องมีความสุขแล้วแม่นบ่แต่ว่า ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราอะชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นปรึกษาในเรื่องนี้ก็คือว่ารับฟังเรื่องราวลบๆของคน ปัญหาชาวบ้านน่ะพี่น้องเวลาเขาเถียงกันหรือทะเลาะกันเฮ้ยกูปัญหาแบบเรื่องราวลบๆอะเนาะเรื่องราวลบๆก็คือว่าเรา มันบ่แม่นเรื่องของเราแต่เราไปรับฟังเขาเป็นที่ปรึกษาให้เขานั่นล่ะชีวิตเรามันบ่เปลี่ยนพี่น้องมันเฮ็ดให้เราแบบว่า ไม่ประสบความสำเร็จอะขยันเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเจ้าแม่นบ่ ชีวิตเราแบบคนที่เป็นตัวกลางอะเห็นบ่ครูสิตาเลาสิยกตัวอย่างแบบว่าแม่เลาเป็นหมอดูเนาะแม่เลาเป็นหมอดูแล้วทีนี้หมอดูอะมันต้องรับฟังเรื่องราวลบๆของลูกค้าแบบที่เขามาเบิ่งหมอว่าเฮ้ยเป็นหยังชีวิตคือจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็สิเว้าให้ฟังหมอดูก็สิรับเรื่องราวลบๆเบิดครูสิตาบอกว่าแม่เลาบ่รวยก็เพราะว่าเลาอะรับฟังเรื่องราวลบๆของผู้คนพี่น้องได้ยินข้อยบ่เสียงฝนมันแรงหลาย เนาะได้ยินอยู่เนาะไปต่อพี่น้องใกล้แล้ว <laughs> ฝนมันตก ไมค์ก็บ่ได้มีไมค์บ่ได้นี่พี่น้องนั่นล่ะคือว่าการที่คนเรามันเป็นคนกลางเนี่ยรับฟังเรื่องราวลบๆอะชีวิตมันบ่เปลี่ยนพี่น้อง นั่นล่ะแบบ รับฟังเรื่องราวลบๆของคนอื่น มันเฮ็ดให้ชีวิตของเราบ่ประสบความสำเร็จเนาะ เหมือน โอ้เว้าแบบว่า คือเราต้องบ่ต้องยุ่งกับผู้อื่นน่ะ เนาะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือว่า แล้วการที่เราอันนี้พี่น้อง การที่เราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเรา เรามีความสุขทุกสิ่งอย่างแล้วเรารู้จักกับมหากาพย์21 วันของครูสิตาแล้วข้อยก็ได้ตื่นรู้เนาะ ว่าเฮ้ย เราเปลี่ยนความคิดของเราจากที่แบบว่า เป็นคนที่อารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดขี้โมโหเนาะ เราเปลี่ยนอารมณ์ของเราแล้วเรามีความสุขนะสิ่งแรกที่เราที่ได้รับจากการที่เราเปลี่ยนนี่ก็คือว่าเรามีความสุขอะสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง แต่ว่าถามว่าเรื่องการเงินน่ะ คุณสามารถรวยได้ไหม ผู้ตาบอกรวยบ่ได้ ถ้าเฮ็ดงานประจำคุณก็แค่มีความสุข มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกับงาน แต่ถามว่ารวยได้ไหมเราบอกว่าบ่มีทางรวยได้ เพราะว่างานที่เราเฮ็ดมันมีเพดานรายได้พี่น้อง ถ้าอยากเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและรวยได้ต้องทำงานที่รวยได้ เพิ่นบอกจั่งซี้ ให้เฮ็ดงานหยังก็ได้ที่มันบ่มีเพดาน ขายประกัน เฮ้ย ฉันทำไม่เป็น ขายออนไลน์เนี่ยเราบอกว่างานออนไลน์เนี่ยดีที่สุด ถ้าเราเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้ว ถ้าอยากจะแบบว่าเปลี่ยนชีวิตให้มั่งคั่งร่ำรวยแบบเนี้ย อยากมีรายได้เยอะๆอะ มันต้องเอาหา เราต้องไป เราให้เราไปอ่านหนังสือ คนสำคัญไอ้อย่างนะคนประสบความสำเร็จอะคือของระดับโลกอะคือว่าหนังสือพ่อรวยสอนลูกจั่งซี้เพิ่นคือเพิ่นสนใจเนาะมันสิเงินสี่ด้านนั่นจ้ะ เพิ่นสิสอนเราข้อยก็ได้ตื่นรู้อ๋อการที่เราได้เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสิ่งที่เราได้รับก็คือว่า เมื่อเราเปลี่ยนความ เปลี่ยนสันดานเจ้าของแล้วพี่น้องคิดดีคิดบวกเราสิมีความสุขร่างกายแข็งแรงแต่ว่า เราเฮ็ดงานที่มันรวยบ่ได้ รายได้มันมีพื้นฐานเนาะ รายได้มันมีพื้นฐาน ก็คือครูสิตาเพิ่นอยากให้เรา เฮ็ดงานในแบบว่า ที่มันบ่มีเพดาน ถ้าเราโปรแกรมไป โปรแกรมหาเงิน100 ล้าน เราโปรแกรมเงินหลักล้านสมมุติว่าเงินหลักล้านเนาะเท่าใดก็ได้พี่น้องกฎจักรวาลบ่มีเพดานสำหรับเราอยู่ที่ความรู้สึกของเราอยู่ที่หัวใจของเราว่าเราถึงจักล้าน100 ล้านก็ได้ แต่งานที่เราทำมันต้องสอดคล้องกัน นี่ข้อยก็ได้ตื่นรู้คือกันงานประจำมันไม่ได้ทำให้เราไม่ใช่ว่างานประจำมันไม่ดีแต่ถ้าเราที่จะแบบ เฮ้ยเราต้องการที่จะมั่งคั่งร่ำรวยอะจั่งครูสิตาเราต้องเฮ็ดงานที่มันรวยได้งานที่รวยได้ก็คือว่างานที่มันบ่มีเพดานพี่น้องขายประกันธุรกิจเครือข่ายอิหยังก็ได้ ที่มันได้รับรายได้ทุกวันก็คืองานออนไลน์เนาะที่เราแนะนำเรานี่คือสิ่งดีๆที่โค้ชเจ้ยออกมาแบ่งปันเนาะพี่น้อง อย่าลืมอะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสองสิ่งที่เราที่ควรเลิกไปเลยก็ดีโค้ชบ่เบิ่งเลย เพลงเศร้าบ่ฟังพี่น้องส่วนหลายสิฟังแต่เพลงของครูสิตานะเลิกดูหนังละครน้ำเน่าพี่น้องเพราะว่าสิ่งที่เราเบิ่งสิ่งที่เราดู สิ่งที่เรารู้สึกนั่นมันคืออนาคตของเราพี่น้องถ้าหนังละครน้ำเน่า เฮามันสิเฮ็ดให้เฮาแบบมีน้ำหูน้ำตา มีความรู้สึกนั่นก็คือว่าอนาคตของเฮาแล้วก็เพลงเลิกฟังเพลงลบๆพี่น้อง เพลงเศร้าๆฟังเพลงที่มันมีความสุขสนุกสนานเนาะถ้าอยากมีแบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่คือสิ่งที่โค้ชเจ้ยออกมาแบ่งปันเนาะพี่น้องเรื่องราวดีๆเรื่องราวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เป็นบทเรียนคำสอนของครูสิตาโค้ชเจ้ยเป็นลูกศิษย์ครูสิตาเนาะ และออกมาแบ่งปันพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะไปแล้วเด้อมื้อนี้ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจให้โค้ชเจ้ยเนาะแล้วก็เข้ามาแบบว่ามาทักทายกันขอบคุณหลายๆจ้ะ เฮาสิอยู่นำกันอีกเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวพ้อกันพี่น้องฝนตกแฮงล่ะได้ยินอยู่บ่เออ มันจบแล้วบ่เป็นหยัง ไปแล้วนอนหลับฝันดีจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย